ประเทศที่ถูกเรียกขานว่าเป็นหนึ่งในประเทศแนวหน้าในการลดการใช้พลาสติกขั้นเด็ดขาดนั้นไม่ใช่ประเทศที่พัฒนาแล้วอย่างในยุโรปหรืออเมริกา แต่เป็นประเทศเล็กๆในแอฟริกานั่นคือรวันดา ที่นี่การผลิตนำเข้าซื้อขายหรือใช้ถุงพลาสติกเป็นเรื่องผิดกฎหมายในเกือบทุกกรณี คนที่ฝ่าฝืนโดยเฉพาะคนที่พยายามลักลอบนำเข้าถุงพลาสติกจะมีโทษปรับหรือจำคุก6 เดือนหรือทั้งจำทั้งปรับ ถ้าเป็นระดับผู้บริหารฝ่าฝืนจะมีโทษหนักกว่านั้นคือประมาณ1 ปี สำหรับร้านค้าที่ฝ่าฝืนใช้ถุงพลาสติกจะถูกปิดร้านทันที คดีที่เกี่ยวข้องกับการใช้ขายหรือลักลอบขนพลาสติกถูกยกระดับให้เทียบเท่าคดีอาชญากรรม
No plastic bag?
No here. This
Why? Can you explain to me why?
This one is no good. This one, this plastic bag.
No? Not allowed? I have a lot of plastic from Thailand. This one. No?
There is no one here.
No?
There is no one.
Why you don't use plastic bag?
That is very, very, very bad.
For what?
Yeah, right. For in the soil, it destroy
Environment.
the environment. Yeah, right, environment.
Ah.
Right.
So you only use this one.
I use this one. There is another. It's
หลังเดินเข้าๆออกๆอยู่หลายร้านเราก็ได้คำตอบว่าที่นี่ถ้าคุณไม่เอาถุงผ้าตะกร้าหรือกระบุงจากบ้านไปตลาด สิ่งที่จะได้ใส่ของกลับมาคือถุงกระดาษเท่านั้น กฎหมายห้ามถุงพลาสติกที่บังคับใช้มาตั้งแต่ปี 2008 หรือเมื่อ 10 ปีที่แล้ว กฎหมายนี้ถูกบังคับใช้อย่างจริงจังและทำให้รวันดากลายเป็นประเทศที่มักจะถูกกล่าวอ้างเมื่อพูดถึงความมุ่งมั่นในการลดหรือยุติการใช้ถุงพลาสติก ก่อนหน้านี้ที่นี่ก็เหมือนกับอีกหลายประเทศ ถุงพลาสติกเป็นสิ่งที่ทุกคนได้รับติดไม้ติดมือเมื่อไปซื้อของ พลาสติกที่ใช้เวลาหลายร้อยปีในการย่อยสลายก่อให้เกิดปัญหาในประเทศที่ทำการเกษตรเป็นหลัก เมื่อมันอุดตันทางเดินน้ำและปนเปื้อนอยู่ในดิน แต่ปัญหานี้ก็ไม่เคยถูกยกมาเป็นวาระแห่งชาติเพราะขณะนั้นรวันดามีปัญหาเฉพาะหน้าที่หนักหน่วงกว่า ทศวรรษ 1990 ที่นี่อยู่ในภาวะสงครามกลางเมือง ความเกลียดชังระหว่างคนสองกลุ่มหลักคือฮูตูและตุตซี่จบลงด้วยการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ที่มีคนมากกว่า 8 ล้านคนเสียชีวิต ประเทศชาติและทุกระบบในสังคมล่มสลาย จนกระทั่งผู้นำคนปัจจุบันประธานาธิบดีพอล คากาเม่เข้ามายุติการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์และประกาศแผนฟื้นฟูประเทศ มีการสร้างวัฒนธรรมทางการเมืองใหม่โดยใช้เครื่องมือและวิธีการที่หลากหลาย ความเกลียดชังของคนสองกลุ่มที่ทำให้เกิดหายนะถูกทำให้เจือจางหรือหายไปด้วยการระบุไว้ในรัฐธรรมนูญว่าจากนี้ทุกคนคือชาวรวันดาไม่มีฮูตูหรือตุตซี่อีกต่อไป การสลายความเป็นกลุ่มและความเกลียดชังอีกวิธีหนึ่งที่ทำคือการร่วมมือทำอะไรบางอย่างเพื่อส่วนรวม กิจกรรมที่ถูกเลือกมาคือการทำความสะอาดเมือง ทุกวันเสาร์สุดท้ายของเดือนทุกคนที่นี่มีหน้าที่ต้องออกมาช่วยกันเก็บกวาดและทำความสะอาดชุมชน เป็นหน้าที่ที่แม้แต่ผู้นำประเทศต้องออกมาร่วมทำด้วยในบางโอกาส การรักษาสิ่งแวดล้อมกลายเป็นนโยบายสำคัญ มีการออกกฎหมายหลายฉบับรวมถึงกฎหมายห้ามใช้ถุงพลาสติกในทุกกรณี ความสะอาดของบ้านเมืองกลายมาเป็นสิ่งที่คนที่นี่ภูมิใจมากที่สุด หลายคนบอกเราว่าต่อไปโลกจะจดจำที่นี่ในฐานะที่เป็นประเทศที่ปลอดพลาสติกใส่ใจและรักโลกมากกว่าที่จะพูดถึงในฐานะประเทศที่มีผู้คนเคยเข่นฆ่ากัน และเมื่อเป็นความภูมิใจระดับชาติ คนที่นี่จึงไม่อดทนหากใครละเมิดกฎหมายห้ามทิ้งขยะหรือใช้ถุงพลาสติก
แกล้งยืนหน้าตำรวจแล้วก็ทิ้งขยะ ตำรวจก็หันมามอง แล้วเขาบอกว่า ต้องไปทิ้งในถังขยะนู่นอ่ะไกล200 เมตรอ่ะเราก็บอกว่ามันไกลเขาบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาเอาไปทิ้งให้ <laughs> น่ารักมาก
กฎหมายห้ามใช้ถุงพลาสติกที่เข้มงวดทำให้ที่นี่กำลังมีธุรกิจที่บูมมากนั่นคือธุรกิจผลิตถุงกระดาษ
Okay, it could just be
ไบรอันเคยเป็นนักโฆษณาเขาตัดสินใจตั้งโรงงานผลิตถุงกระดาษหลังรัฐบาลออกกฎหมายห้ามใช้ถุงพลาสติก ธุรกิจที่เริ่มต้นด้วยไม่กี่คนเมื่อ 5 ปีที่ผ่านมาตอนนี้มีพนักงานถึง 70 คน ความต้องการถุงกระดาษที่สูงทำให้โรงงานนี้ต้องเดินเครื่องตลอด 24 ชั่วโมง
So it so happened that the government had the policy of banning the plastic in around 2008. Then on 2011, we had to start. We started with one machine, searching a lot of knowledge, outsourcing the raw materials, finding what's the right product, what's the right machine to buy.
แต่การทำถุงกระดาษเพื่อให้แข็งแรงพอในการรับน้ำหนักผักผลไม้หรือของหนักๆทุกอย่างเป็นเรื่องไม่ง่าย ผู้ผลิตบางรายที่นี่ใช้กลโกงด้วยการเคลือบกระดาษด้วยพลาสติกเพื่อให้ถุงแข็งแรงขึ้น ผู้ผลิตที่ใช้วิธีการนี้หลายรายถูกจับปรับและปิดโรงงาน แต่สำหรับไบรอันเขาบอกว่าไม่เคยทำเช่นนั้น เขาลองผิดลองถูกกับส่วนผสมและวิธีการจนตอนนี้ถุงกระดาษที่ผลิตจากโรงงานของเขาแข็งแรงเหมาะกับการใช้งานได้จริง
Yeah, also when we look also about the expertise, about the knowledge, because now this is a product we understand so much. Initially, before the plastic of the ban, we never knew about how the paper bag is being made, which is the light paper to make the good paper bag, which the light machine to make the correct bags. A lot of things have just been.
ความมุ่งมั่นในการทำให้รวันดาเป็นสังคมปลอดพลาสติกได้ผลิดอกออกผลให้เห็นอย่างชัดเจน ถนนหนทางทุกที่ทุกแห่งที่เราผ่านไปโดยเฉพาะในเมืองหลวงอย่างกรุงคิกาลีไม่มีถุงพลาสติกให้เห็นเลย กฎหมายที่เข้มงวดมีข้อยกเว้นอยู่บ้างเช่นโรงพยาบาลอนุญาตให้ใช้พลาสติกได้ในการบรรจุยาหรืออุปกรณ์ทางการแพทย์ที่จำเป็น ถุงที่ย่อยสลายอนุญาตให้ใช้ได้สำหรับอาหารแช่แข็งประเภทเนื้อหรือปลา ส่วนพลาสติกสำหรับขนมกรุบกรอบนั้นใช้กรณีที่บริษัทมีแผนงานที่ชัดเจนว่าจะกำจัดหรือนำกลับมาใช้ได้อย่างไร พลาสติกไม่ได้มีแค่ถุงพลาสติกที่เราใช้กันทุกวันยังมาในรูปแบบอื่นๆเช่นขวดแก้วจานกล่องและอื่นๆอีกมากมาย หากเป็นพลาสติกที่มาในรูปแบบที่ว่านี้รวันดามีวิธีและขั้นตอนการจัดการที่ชัดเจนและเข้มงวดเช่นเดียวกันกับถุงพลาสติก หน่วยงานที่ดูแลเรื่องนี้คือโคเพตหน้าที่ของโคเพตไม่ใช่แค่การตระเวนเก็บขยะเท่านั้นแต่คือการบริหารจัดการขยะแบบเรียกว่าครบวงจร ที่สำคัญคือการรณรงค์ให้ประชาชนต้องแยกขยะโดยใช้เงินเป็นแรงจูงใจ ที่นี่เคยเป็นโรงงานผลิตถุงพลาสติกมาก่อนแต่เมื่อมีกฎหมายห้ามถุงพลาสติกออกมามันจึงถูกเปลี่ยนมาเป็นโรงงานรีไซเคิลพลาสติกแทน การรีไซเคิลถูกตรวจสอบและควบคุมอย่างเข้มงวดจากรัฐบาล ปริมาณของพลาสติกใหม่ที่ต้องเติมเข้าไปในกระบวนการรีไซเคิลเพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับผลิตภัณฑ์ต้องมีไม่เกิน30%เพื่อจำกัดปริมาณการใช้พลาสติกใหม่ให้น้อยที่สุด
We were going to invest in producing more plastic bags, and then came the ban on plastic bags. And eventually we decided that we would go into plastic recycling. I like to say that we were part of the problem then, and now we're part of the solution.
การเปลี่ยนจากการผลิตถุงพลาสติกมาเป็นการรีไซเคิลพลาสติกไม่ง่าย แต่ก็ได้รับการช่วยเหลือจากรัฐบาลเช่นการลดหย่อนภาษี ผู้บริหารของโรงงานนี้บอกว่าดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม ธุรกิจรีไซเคิลของที่นี่เริ่มไปได้ดี เป้าหมายต่อไปคือขยายเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมการรีไซเคิลในแอฟริกา ทวีปที่ยังคงมีการใช้พลาสติกกันอย่างมหาศาล การทำเมืองให้สะอาดปราศจากถุงพลาสติก จนถึงจุดที่อาจเรียกได้ว่าหมกมุ่น ส่วนหนึ่งเกิดจากความพยายามของคนที่นี่ ในการพิสูจน์และเติมความมั่นใจให้กับตัวเอง หลังเกิดสงครามกลางเมืองที่ตามมาด้วยการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ หน้าประวัติศาสตร์ที่รวันดาอยากจะลืม หากชื่นชอบคอนเทนต์ของเราฝากแฟนๆ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือนสำหรับคอนเทนต์ใหม่นะคะ และหากต้องการสนับสนุนช่องเราสามารถกด Super Thanks ด้านล่างคลิป หรือว่ากดสมัครเป็นสมาชิกที่หน้าช่อง YouTube ของช่องรอบโลก by กรุณา บัวคำศรีเพื่อรับสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมแบบ Exclusive ขอบคุณทุกคนที่ร่วมเดินทางไปด้วยกันค่ะ